วันนี้ก็จะมาวาดต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วครูสอนวาดใบหน้าของทันจิโร่ไป นะ ส่วนคลิปนี้ เรามาดูกันว่าคุณครูจะสอนวาดหน้าของใครให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นโครงสร้างหน้าก่อนนะ ว่าโครงสร้างหน้าของรูปนี้เนี่ย เป็นหน้าตรง เราก็จะขึ้นรูปไข่ก่อนนะคะ ปึ๊บ รูปไข่ นี่คือหน้าตรง เพราะว่าแกนกลางเนี่ยตรง นะคะ มันก็จะแบ่ง ใบหน้านี้ก็จะมีการโค้งเล็กน้อยนะคะ ก็จะหูก็จะมาอยู่เส้นนี้ เส้นนี้ก็คือ หูตาตาหูนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นหน้าตรง นี้ก็ตาก็จะอยู่เส้นนี้ เส้นนี้เป็นเส้นของตา เท่าหน้าตรงเนี่ย ตรงนี้ก็จะเท่าๆกันหน่อย นะ ตรงนี้ก็ไปเป็นของจมูก อืม ส่วนตรงนี้ก็เป็นของปาก ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราขยายเนี่ย ภาพนี้จะเป็นยังไง อืม วันนี้คุณครูใช้เป็นดินสอ สี่ บี นะคะ เพราะคราวที่แล้วเนี่ยใช้ สอง บี ก็จริงๆแล้วใช้ดีกว่านะ แต่ว่าถ้าในการถ่ายทำ วิดีโอเนี่ย เส้นมันยังมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็เลยเพิ่มเบอร์ให้มันเข้มขึ้นอีกนิดนึง อันนี้ครูก็แบ่งครึ่งตรงกลาง นี่คือหน้าตรง นะคะ ต่อไป อ่ะ แบ่งคล้ายกันนะคะ เพียงแต่ตรงเนี้ยคุณครูตัดมานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็น คือส่วนนี้เป็นส่วนของผมและ อ่ะ ส่วนนี้ก็มาก็เป็นหูไว้ก่อน แต่อย่าเพิ่งใส่ก็ได้ เดี๋ยวรอ คือหลักของครูเนี่ยคุณครูจะชอบวาดตาก่อน นะคะ ชอบวาดตาก่อน ค่อยวาดโครงหน้า พอวาดโครงหน้าเสร็จหูมันค่อยมาเนาะ ครูก็จะวาดวงกลมของตาคนคนนี้นะคะ อันนี้คือจะวาดลูกตาก่อน ลูกตา นี่มัน มันเท่ากัน มันก็จะว่าง่ายก็ง่ายนะ ว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ว่าคือยากตรงที่ว่ามันต้องเท่าๆกัน ก็พยายามดูว่าด้านบนกับด้านล่างเนี่ยเท่ากันไหม นี่เท่ากันแล้วเนาะ ทีนี้ ขนตาบน รูปของรูปของตารูปนี้นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก่อนฝั่งนี้ก็คล้ายๆกัน การวาดสองข้างเท่ากันบางทีมันก็ จะฝืนหน่อยว่าเราอาจจะถนัดด้านซ้าย หรือเราอาจจะถนัดด้านขวา ก็พยายามเช็คให้มันคล้ายๆกัน ความสูงมันใกล้เคียงกัน ยังไม่ต้องซีเรียสมาก เดี๋ยวเราค่อยๆปรับค่อยๆแต่ง ตอนนี้เราก็ใส่แล้วก็เบาๆไว้ก่อน อืม อืม อันนี้ ตัดยางลบมานิดนึงจะได้ลบในเส้นที่เล็กๆได้ เพราะยางลบที่หัวโตๆบางทีจะจะลบเส้นนี้ก็ไปโดนเส้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็ชอบตัดยางลบนิดนึง ก็ยังใส่รายละเอียดคร่าวๆก่อนนะ คิ้วนะคะ ก็ลองเช็คดูว่าตรงกับตรงนี้ไหม แล้วก็ไปถึงประมาณตรงไหนเราเช็คไว้ก่อน ร่างเบาๆไว้ก่อน อ่า จึ๊บ ประมาณตรงนี้ ให้มันคิ้วมันอยู่ในระยะเดียวกันนะ คิ้วอาจจะตกตกหน่อย ดูออกหรือยังเอ่ยว่าเป็นใคร ยังดูไม่ออกเนาะ ใกล้ๆแล้ว แต่ยังดูไม่ออก จมูก ถ้าวัดเช็คจากในแบบแล้วเนี่ย จมูกเนี่ยจะอยู่ประมาณตาล่าง ประมาณนี้เลย ส่วนตรงนี้ อ่า มีอะไรอย่างหนึ่ง ครูว่าคนรู้แล้วแหละว่าครูวาดอะไร อ่า ดูออกไหมคะ ครูวาดอะไรเอ่ย นี่คืออะไรปากเหรอ ไม่ใช่ปากเนาะ เดี๋ยวครูจะค่อยๆใส่รายละเอียดให้ดู ครูว่าสิ่งที่ครูวาดมันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียง ทีนี้ครูก็มาปรับรูปหน้าเนาะ เอาเข้ามาอีก เนี่ยรูปหน้าตอนแรกอะ่ะ มันก็เป็นแค่โครงสร้าง อันนี้ครูปรับใหม่เลยนะ เข้ามาอีก คางสั้นกว่านี้อีก อืม แกนกลางของคางที่แหลมสุดเนี่ยก็จะผ่านตรงเส้นตรงกลางเนี่ย ผ่านเส้นตรงกลางเข้ามา เปลี่ยนละ เนี่ยจากเส้นนี้นี่นะ ย้ายมาเส้นนี้เลย เพราะฉะนั้นเส้นแรกเนี่ย เอาไว้กะเฉยๆ อย่าไปเชื่อมัน ก่อนจะวาดทุกเส้นหันไปมองแบบก่อน เนาะ ประมาณนี้ ทีนี้หูก็หูก็จะตามมาละ เปลี่ยนเส้นแล้วไง พอเปลี่ยนเส้นหูก็เข้ามาตาม สังเกตว่าเวลาครูเริ่มแบบวาดไปเรื่อยๆเนี่ยคุณครูจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้อ่ะคุณครูจะลบแล้วนะ ลบตรงนี้แล้วคุณครูไม่ได้ใช้ละ ลบไปก่อนเพราะเดี๋ยวเราพอเราใส่รายละเอียดสีเข้มๆแล้วตรงนี้เนี่ยเวลามันจะลบลบยากนิดนึง อ่าลบแล้วนะ อ่ะทีนี้คุณครูก็จะเริ่มใส่รายละเอียดแล้วคุณครูว่าใช่แล้ว นี่ขนตานะก็จะมีแยกๆแตกๆหน่อยนิดนึงตรงปลาย ส่วนขนตาบนเนี่ยก็จะหนาๆหน่อย ชุบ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 อืมแตกเป็นสองหันไปดูแบบแล้วก็ทำหันไปดูแบบจำจำมาแล้วก็ทำอืมอืมแล้วเราจะฝึกความจำเราด้วยเราจะความจำดีขึ้นนะเห็นไหมจึ๊บจึ๊บจึ๊บจริงๆเอ่อจะค่อยๆทำรายละเอียดตรงนี้ทีหลังก็ได้นะชุบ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 คูแรงเอาไปเลยอืมอ่าตาแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของคุณเธอเลยแต่จริงๆถ้าเกิดลงสีเนี่ยเป็นสีชมพูนะอืมชุบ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 อ่าตาแบบนี้เนาะชุบมีขนตาสามเส้นหนึ่งสองสามทำฝั่งนี้ไปให้เสร็จเลยแล้วกันนะอ่าปรับอีกแล้วเนี่ยเปลี่ยนเส้นอีกแล้วเมื่อกี้มันแค่คล้ายๆตอนนี้ก็เปลี่ยนเส้นอีกแล้วอ่ามีการใส่เงาหัวตาเล็กน้อยชุบเนี่ยดินสอแท่งเดียวเนี่ยพอวาดเราวาดภาพเนี่ยมันไม่ได้แค่ได้เส้นล่างนะมันก็จะได้เส้นระบุเงาได้ด้วยเนี่ยบางทีภาพมันก็สวยไปอีกแบบเป็นภาพขาวดำแบบมีเข้มมีอ่อน นะ เห็นไหมเส้นเนี่ย เข้มขึ้นเรื่อยๆเนาะ ชูบ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนครูมั่งครูถนัดวาดหน้าฝั่งนี้มากเลย พอหน้าฝั่งหนึ่งครูก็จะฝืนๆหน่อย นะต้องเปลี่ยนมุมมือนิดนึง ถ้าใส่มุมมือเป็นแบบท่านี้ครูจะไม่ค่อยถนัดมันดูเก่งๆ นะก็เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนให้มันถนัด อยากจะเปลี่ยนอยากจะทำอะไรก็ได้เอาให้มันถนัดเอาให้ภาพมันสวยนะ อืม ต่อเลย ครูว่าทุกคนรู้แล้วแหละว่าคุณครูวาดใครอ่าเพราะว่าเห็นตั้งแต่บ้องอันนี้ <laughs> บ้องไม้ไผ่นะคะไม่ใช่บ้องอื่นๆบ้องไม้ไผ่เนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าคุณครูวาดใคร อ๋อมีขนตากระดกด้วยเหรออ่ะเดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ใส่แต่ก็ไม่ได้พลาดอะไรอ่า จึงอ่าอ่าไปแหลมๆตรงโคนจริงออกเหมือนสามเหลี่ยมนิดๆปลายแหลม ประมาณนี้นะ เนซึโกะนั่นเองเย้ เนซึโกะ จากเรื่องเดิมเลยคราวที่แล้วคุณครูวาดทันจิโร่ใช่ไหม ที่แรกก็จะวาด คนอื่นแต่ว่าเออวาดเนซึโกะก่อนดีกว่าเพราะจริงเนซึโกะเนี่ย เป็นอีก action หนึ่งก็คือหน้าตรงครูอยากจะโชว์ว่าอ่าถ้าหน้าตรงเนี่ย มันวาดยังไงอ่ะนี่ครูวาดเหมือนตกกระดาษเลยเธอมาหน่อยนะ อ่าวาดตา สังเกตว่าครูจะมีเว้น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 เนี่ยมันก็หมายถึงว่าเราระบุแสงนะ อันนี้รูม่านตาอันนี้ไฮไลท์นะรูม่านตาไฮไลท์ รูม่านตาของอันนี้มันไม่ใช่ดำปี นะคือสามารถกดได้มากกว่านี้ครูกดเบาๆเนาะแล้วก็มีขอบอันนี้อืม เป็นสีชมพูอ่าในสีชมพูเราก็เป็นเทาอ่อนนะเทากลางๆอ่ะอ่า เทากลางๆอืมอย่างนี้นะ ถ้าตรงกลางดูไม่ออกก็เพิ่มความเข้มอีกนิดนึง ก็ประมาณประมาณนี้นะอ่าประมาณนี้ อืมจริงๆถ้าเด็กๆทำอยู่ก็หมุนกระดาษช่วยหน่อยนะมันจะดีกว่า ขนตาจึ๋งจึ๋งจึ๋งอ่า นะตรงนี้ อืมตรงนี้เป็น ระบุว่าเป็นชั้นของตาเป็นตาสองชั้น อันนี้เป็นความลึกอ่าแรงเงาเบาๆเบาๆหน่อยนะน้ำหนักเนี่ยก็ ถ้ามีสมมติ เจ็ดแปด น้ำหนักก็ประมาณเบอร์สามเนาะ อ่าเป็นแบบนี้ <laughs> เหมือนพัดลมเลยนะมีเบอร์เบอร์ด้วย <laughs> อ่ะทีนี้คุณครูก็จะมาที่ อะไรดีหูและผมเนาะ ชุบชุบ อ่าแล้วจะใส่หูให้เข้มหน่อยจึ๊บ อ่าทีนี้เราก็มาใส่ความเป็นบ้องไม้ไผ่นะ เส้นที่มันจะตรงๆมันจะโค้งๆนิดนึง ใส่ไปก่อนเช็คก่อนว่ามันตรงไหนของตาอ่า ใช้เส้นเบาๆเช็คก่อน แล้วก็อย่างนี้อ่าประมาณนี้เราจะได้ประมาณนี้ของบ้องทีนี้ไอ้ตรงนี้มันสะดุดพอสะดุดปุ๊บมันมีความนูนมันก็จะสูงขึ้นมา ก็จะสูงขึ้นมานี่นะอ่าตรงนี้ต่ำใช่ไหม ตรงนี้ต่ำ ถ้ามีข้อต่างๆเนี่ยข้อต่างๆเนี่ย จะนูนออกมา นี่เลยนูนออกมาเลย เห็นไหมเราในความรู้สึกเราโอ้โหโค้งแล้วยังไม่ได้ทำอะไรดูโค้งแล้วเพราะว่าเราใช้ เส้นบังคับมัน นะเส้นพวกนี้มันจะดูโค้งนิดๆแล้วก็นูนออกมานะมีความเป็นไม้ไผ่ เนซึโกะก็จะคาบไม้ไผ่ไว้น่ารักเชียว ตอนแรกครูเห็นการ์ตูนตัวนี้ครูรู้สึกว่าน่ารักมากเลยทำไมมันคาบคัมภีร์ไว้เหรอ <laughs> เด็กบอกไม่ใช่ร้องกันลั่นครูมันไม่ใช่คัมภีร์นะคะ <laughs> มันคืออะไรนะไม้ไผ่ ครูก็งงเอ้าเราจะคาบทำไมไม้ไผ่ โอ้ถ้าไม่คาบไม้ไผ่เนี่ยมันจะไปกินคนมันเป็นอสูร เออ เกมมันพลิกไง งงเลยตอนนั้นยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ ตอนนี้เริ่มดูแล้วดูไปได้หลายตอนแล้วสนุกดีนะการ์ตูนสวยสวย นี่คุณครูก็อันนี้คือไล่น้ำหนักเนาะแล้วก็ อันนี้ครูใช้หลักการของ drawing นิดๆโอ้โห อันนี้คือ reflect นะ drawing ก็คือทรงกระบอกเนี่ยสีเข้มเนี่ยจะไม่ชนขอบ ใครที่เคยเรียนกับครูแล้วเนี่ยคุณครูจะเน้นเรื่องนี้มาก มาเรียนได้นะครูสอนอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้านะ ครูสอนวาดการ์ตูน drawing อะไรเงี้ยโอ้ยขายของขายของขายเก่งไหม <laughs> อย่าขำ ไม่ขายละอะ มาเองแล้วกันเราจะรู้ว่าคุณครูสอนอะไรบ้างครูสอนเยอะมากเอาขายอีกแล้ว <laughs> อะไร อ่ะผมเนาะ คนนี้แสกที่คุณครูวาดอยู่ที่สอนศิลปะ ก็อุปกรณ์จะเยอะมากกว่าตอนที่วาดอยู่ที่บ้านเยอะเลย นี่บ้านอยู่ที่บ้านนี่โอ้โหดินสอก็ ดู <laughs> น่าสงสารบางคนบอกครูไม่เอาดินสอดีๆมาวาดบอก บอกไม่มีไม่ได้เอามาตอนนั้น พอหยุดโควิดปุ๊บเนี่ย เอาชีวิตมาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยไหมเอาดินสอไม่ได้เอาดินสอมาเนาะเอาอุปกรณ์มาเล็กน้อย อ่าประมาณนี้นะเออคุณครูลืมเรื่องเกี่ยวกับกะโหลกศีรษะเนาะ เมื่อกี้มันมีหน้าผากใช่ป่ะอ่ะดูจากรูปนี้ก่อนนะเมื่อกี้ตรงนี้คือหน้าผากถึงคางใช่ไหม ถ้าหน้าตรงเนี่ยมันจะมีกะโหลกศีรษะจริงๆหน้าข้างก็มีกะโหลกศีรษะแหละ ก็เอ้ยหน้าด้านข้างก็มีกะโหลกศีรษะแหละ แต่ด้านหน้าตรงเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะก็คือความสูงของศีรษะนะถ้าเป็นภาพนี้อ่ะเดี๋ยววาดใหม่ให้ดูข้างในนะเห็นบ้างไม่รู้ นี่นะเป็นอย่างนี้ตอนตอนทันจิโร่ก็มีเหมือนกัน เห็นไหมโอ้วาดมองไม่เห็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้ทีนี้อ่ะผมคนเราเนี่ยมันก็จะ เลยออกไปเลยออกไป นอกกะโหลกศีรษะอันนี้คือกะโหลกศีรษะใช่ไหม นี่ผมคนเราเนี่ยอันนี้ครูสร้างผมก่อนความหนาของผมคนนี้นะประมาณนี้ นะก็คือความหนาของผม อ่านี้นะ ปึ๊บชวงอ่าอุ้ยทำไงดีอ่ะชนอันเนี้ย ช่างมันเถอะนะ อ่าหลบหลบไปก่อน หัวปักเข้าไปเชียวอ่า <laughs> หัวเราะได้น่ากลัวมาก อันนี้ผมแสกข้างนะคะอันนี้คือแสกข้างนะแสกกลางคือตรงนี้อ่า แสกข้างเออ พวกรอยต่างๆก็จะมา ชนกันที่รอยแสกนะชวงชวง นะมันก็จะโค้งเนี่ยโค้งไปตามรูปกะโหลกศีรษะ ถ้าตรงนี้ใครกะไม่ถูกก็ไม่เป็นไรค่อยๆทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอแบบ รู้สึกว่ามันโตไปก็ค่อยๆลบ นะเพราะที่สำคัญเราก็อย่า กดเข้มเกินไปนะบางทีแบบว่า มั่นใจมากหัวโตมากเลย <laughs> อย่าเพิ่งมั่นใจ ยิ่งอะไรที่มันไม่ค่อยมีหลักให้กะคือมันไกลมากนะเราก็จะ เบาๆไว้ก่อนแล้วก็ค่อยสังเกตดูว่าใช่ไม่ใช่มันจะมีความรู้สึกของ ของรูปอะว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะมันไอ้แปลกๆเนี่ยแสดงว่ามัน ไม่เหมือนละ อ่ะโบนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนุ่นแล้วก็เจน อุ้ยฮาฮาคนเดียว โบ ไม่มีนุ่นเจน อืม อย่าอยากเต้นนะดิ เด็กชวนเต้นนะ หนูชื่อโบ <laughs> ไม่ ไม่เล่น <laughs> ไม่เคย สับเอ่อไม่เคยแบบร้องถูกเลยไม่รู้จะเจนก่อนจะนุ่นก่อนหรือจะโบก่อนกูงงมาก บางทีคนเราก็ มีความสามารถ อ่อนในเรื่องบางเรื่องนะ ครูจะสลับคำงงมากเลย <laughs> มันเรื่องง่ายๆใช่ไหมคะเออบางทีครูก็ว่ายากนะ เออ อืมน่า อันนี้คือผมที่ผูกไว้ อันนี้คือแสงเงานะแสงเงาเนี่ยแสงเงาเนี่ยจะช่วยยก ยกอันนี้เนี่ยถ้าจะช่วยยกฝั่งนี้ก็ใส่เงางี้ ช่วงเห็นไหมผมยกขึ้นละยก กระดกมาเลย อืม อ๋อ ช่วยอันนี้ต่อจากอันนี้นะ ผมยาว ช่วงชูแวงมาอีกแล้วครับ อืมผมหมุน อ่า จึ๊บ จึ๊บ ช่วง ช่วงเหมือนแมงมุม ไม่เอาไม่ว่าไม่ว่าน้อง ครูนิสัยไม่ดีว่าน้อง คอนะจ๊ะไม่ได้ใส่ไปเลยนะเช็คก่อน ว่ามันออกมาจากตรงไหนนะ แล้วก็ใส่ ชุดนะมีสองสามชั้นเนี่ย มีเป็นกิโมโนเนาะมีข้างในด้วย เป็นตัว วาย นะกระดกมาตรงนี้ไม่พอดีกับคอนะอย่างนี้สมมติว่าคอตรงนี้ใช่ป่ะเนี่ยมันจะสูงกว่าสูงกว่านิดนึง กระดกขึ้นไปก่อน เนาะ ปึ้ง อ่า ปึ้ง <laughs> แต่เมื่อกี้ที่พูดไปอ่าที่แรกว่าจะว่าแต่หัวแต่หน้า ลืมเลย ว่าไปกันใหญ่นะไม่เป็นไรเนาะมัน มันแบบถ้าหน้าตรงๆแล้วมีแต่หัวมันดูแบบ สยองนิดนึง อ่าหัวของข้าอยู่ไหน ชุดด้านนอกเนาะอันนี้ก็จะมีผม บิดมาปึ้ง ปึ้ง แล้วผมบิดก็จะมีเงา จึงจึง อืม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดำๆเนาะ ช่วง จริงๆก็คือเงา เงาซอกคอของผมส่วนใหญ่ก็เวลาใส่ก็ เขาก็จะ ทำให้หน้ามันสว่างขึ้นด้วย เพราะว่ามันมีสีเข้มอยู่ใช่ไหม พอมีสีเข้มๆมืดๆเนี่ยไอ้สีที่ ไม่ค่อยเข้มมันก็จะดูสว่างเช่นหน้าจะดูสว่างขึ้นนี่เห็นไหมครูแรงเงา ช่วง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 ตรงนี้เดี๋ยว speed ให้ดูดีไหม ลันลันล่ะไม่ ลันลันลันล่ะไม่ มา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 ไม่ไม่ โอ้ ไม่ไงไม่ไม่ไม่ เป็น เพลงนี้มันใส่ยาอะไรลงไปไหมเปล่า ทำไมแบบพอขึ้นต้นแล้วมันจะหยุดไม่ได้เลย ช่วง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 อันนี้เห็นไหมดินสอแท่งเดียวแล้วก็ โอ้พอแรงเงาช่วยด้วยมันก็สวยดีนะอ้าว โอ้ยสวย มาชมไว้ก่อนไม่มีใครชมก็ชมไว้ก่อน สวยเนาะ เราจะแรงเงาผมด้วย เดี๋ยวครูสปีดให้ดูแล้วกัน มีชุดยูกะตะ ปึ๋ง เอาเนซึโกะเนี่ยเขามีชุดนะ โอ้ลายยากอะ่ะ จึง เส้นแรกกระเบียวเลยครู ปึ้ง หาหลักให้เจอนะคะ จึง ก็จะเชื่อไปเรื่อยๆนั่นเอง ช่วง ช่วง หันไปมอง หันไปมอง เก็บรายละเอียดจำ เอามาวาด คาง คางส่วนใหญ่เขาจะใส่เงาให้มันแยกกับคอ ช่วง อืม ถึงไหนแล้วอ่ะ เมื่อกี้ มัวแต่ไปยุ่งเรื่องอื่น จึง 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 แล้ววาดเลยด้วยนะ จึง ช่วง อย่ารีบ อย่ารีบ รีบแล้วมันเลย อ่า เห็นไหม เลยนิดนึง โอ้โห อย่าลบนี้ดีดี ได้ยินอะไรกันไหม อะไรนะ ไหนบอกจะสอนแค่วาดหน้า ไหนบอกสอนแค่วาดหน้าหน้า วาดไปกันใหญ่แล้วเนี่ย เริ่มมีเสียงคนเดินห้างแล้ว เนี่ยเวลาเราจะแรงเงาใช่ไหมคะ เราก็จะจับดินสอให้มันห่างๆหน่อย อันนี้คือแบบแรงเงาแบบกว้างๆ พื้นที่เยอะๆ ไม่ได้พื้นที่เล็กๆน้อยๆ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนผมให้เป็นสีเข้มมาจะได้ไม่เป็นผมทอง เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวๆอ่ะ มันจะเหมือนผมทอง ช่วง อืม ก็แรงเงาแบบนี้ได้ แต่ก็ระวังเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันเนี่ย ถ้าเราอยากให้มันละเอียดขึ้นเราก็จะจับเลื่อนมือที่จับดินสอเนี่ยกูเปลี่ยนมาจับตรงนี้แหละ เมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหมอ่าเพราะมันเลยนะถ้ามีการแรงเงาช่วยด้วยเนี่ย มันก็จะแบ่งน้ำหนัก น้ำหนักระบุสีได้อะคือเราไม่รู้หรอกว่าสีอะไรเพียงแต่ว่ารู้แต่ว่ามันผมเนี่ยมันเข้มกว่าหน้า แต่ว่ามันอ่อนกว่าเงา อ่า อย่างนี้อะไรประมาณนี้ ก็เป็นเสน่ห์ของงาน drawing งานขาวดำนะเน้น ก็ถ้าใครสนใจก็สอบถามเรื่องการเรียนมาได้นะว่าเอออะไรแบบสนใจเรื่องอะไร ทำอะไรไม่ได้ติดขัดเรื่องอะไร คุณครูสอนอะไรบ้างอ่าคุณครูมีสอนอะไรบ้างก็ ไลน์มาถามก็ได้โทรมาถามก็ได้ ขายของอีกแล้วค่ะ <laughs> ขายเก่ง วาดเยอะนะเนี่ย วาดไปวาดมาเดี๋ยวก็วาดทั้งตัว นี่ก็วาดประมาณนี้แล้วกัน อืม อ่ะมันหยุดไม่ได้เนาะ วาดแล้วมันก็หยุดไม่ได้ นี่ชุดกิโมโนสีชมพูใช่ไหม ก็เบามือลงไปหน่อย เบากับผมนิดนึง เห็นไหมนี่ก็ดูออกว่าขาว เข้มกว่าขาวนิดนึง แต่ไม่รู้อะไรอ่ะ จริงคือชมพู นี่ประมาณนี้เนาะเห็นไหมจับดินสอห่างๆแล้วครู ทีนี้ชุดน่ะมันสีน้ำตาล สักหน่อยสักหน่อย เอาสักหน่อยมันหยุดไม่ได้ อืม ชวงชวง เน้น เน้นอะไรที่อยู่ข้างใต้นะ ใต้วัตถุส่วนใหญ่จะเป็นสีเข้ม ก็คือเป็นเงานั่นเองในหู หูก็จะเข้มนิดนึง เข้มกว่าหน้านิดนึง หูเนี่ยก็จะเป็น อยู่ใน เงาของผมบ้าง เงาของ หน้าบ้างนะ ก็จะมืดกว่านิดนึง โอเค เสร็จแล้วแหละเนาะ อ่า งั้นก็ วันนี้ก็ สอนการวาดหน้าแบบหน้าตรงเนาะ ดูจาก ดูจากอันนี้นะ เนี่ย หน้านี้ แล้วก็ขึ้นโครงสร้างแบบเดียวกันเลย แล้วก็จะได้หน้านี้ เพียงแต่ว่า ตัวการ์ตูนนั้นๆอาจจะเป็นตัวการ์ตูนอะไรนะ แล้วก็วาดตาให้เหมือนตัวการ์ตูนนั้น วาดผมให้เหมือนตัวการ์ตูนนั้น แต่อันนี้ครูวาดเป็นเนซึโกะ ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะ โอเค คลิปนี้คุณครูก็จบแต่เพียงเท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยครูจะวาดใคร แล้วก็จะขึ้นโครงหน้าแบบไหนให้ดูแบบด้านข้างหรือเปล่า หรือว่า จะแบบก้มเงยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวครูจะหาแบบมาก่อน เนาะ งั้นวันนี้ก็ จากกันแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้คุณครูด้วย บ๊ายบาย